สวัสดีค่ะ อัปเดตความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณณตอนนี้เลยนะคะ คุณมาดูวันไหนก็เริ่มวันนั้นได้เลยค่ะ ว่าตอนนี้คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณเป็นแรนดอมนะคะ เข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ พลังงานของคุณก่อนค่ะ คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ คุณมีความสุข คุณมีเงินมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดีที่มั่นคงนะคะ ตัวคุณบางท่านกำลังเริ่มธุรกิจใหม่งานใหม่ก็มีนะคะ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือความสุขค่ะ พลังงานธาตุดินคือความมั่นคง คือความสุข คือความมั่งคั่ง สิ่งที่เกิดกับคุณนะคะ และยังไงอีก โอ้โห คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้มาทำให้คุณเกิด เขาเรียกว่า passion ที่ดีในเรื่องของการใช้ชีวิต ในการที่จะหาเงินหารายได้สร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นนะคะ และคุณจะรักเขาไม่มีวันเสื่อมคลายซะด้วยนะ พลังงานไพ่ The Hangman นั่นเองนะคะ ขอดูเขาบ้างค่ะ ตัวคนคนนั้นนะคะ อัปเดตความรู้สึกเขานี่คือความรู้สึกของคุณว่าคุณรักและมั่นคงต่อเขานะคะ และตัวคุณก็มีความเป็นอยู่ที่ดีด้วยนะตอนนี้ ส่วนตัวเขามาดูตัวเขานะคะ เขาเป็นยังไงและรู้สึกอย่างไรกับคุณและอยากจะบอกอะไรอะไรกับคุณกงล้อชะตา คู่พรหมลิขิต คู่บุญวาสนา คู่บารมี เขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขาที่จักรวาลเลือกสรรมา บุญหนุนนำให้คุณกับเขามาเจอกัน มารักกัน นั่นคือสิ่งที่เขาคิดค่ะ เขาบอกว่าไพ่พลังงานนะคะ สองไม้ เขาดีใจที่ได้รู้จักกับคุณได้พูดคุยนะ คุณดูด้านฉากด้านหลังมีเรือสำเภาเห็นไหม คุณเหมือนสิ่งที่มีค่า เหมือนสิ่งที่นำโชคลาภ นำสิ่งดีๆเข้ามาหาเขาอ่ะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาให้เขา เขาจึงคิดว่าคุณเหมือนเป็นผู้นำโชคในชีวิตเขาเลยนะ เขาอยากที่จะมั่นหมายแต่งงานกับคุณ เขาอยากที่จะให้คุณน่ะเป็นพ่อบ้าน เป็นแม่บ้าน เป็นคนที่จะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขสร้างชีวิตครอบครัวไปด้วยกันนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้เลย ถ้ายังไม่ได้บอก เขาก็จะบอกและกำลังที่จะเริ่มสานสัมพันธ์ให้มันจริงจัง และก็มั่นคง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีก อะไรที่เขาอยากจะบอกคุณอีกนะคะ พลังงานบอกว่าเขาจะบอกรักคุณแบบล้นใจอ่ะ Two of Cups เห็นไหมคะ น่าจะเป็นการนัดเจอกันเร็วๆนี้นะ คุณกับเขาจะได้เจอกัน เขาจะได้บอกรักบอกความรู้สึกจะไม่อ้ำอึ้ง จะไม่ทำให้คุณต้องภาวะพะวง ไม่แน่ใจเฮ้ยรักหรือไม่รักเราวะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีเกิดขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ เขามุ่งหน้ามาแล้วอ่ะ อ่านะคะกำลังมาหาคุณแล้วค่ะ แล้วยังไงอีก อะไรจะเกิดขึ้นอีกในความสัมพันธ์ โอ้โห ไพ่บอกว่าแบบ อืม เขา แต่ทำงานยังคิดถึงคุณน่ะ ไพ่สามไม้อ่ะนะ คุณไปรบกวนเห็นไหมคะ ไพ่ชัดๆเลย คุณไปรบกวนความคิดเขามากๆในเวลาทำงานยังคิดถึงคุณ เออ เป็นเอามากนะ เป็นเอามากคนคนนี้นะคะ แล้วยังไงอีก เนี่ยเขาพยายามที่จะปิดกั้นไม่ไม่ให้แบบความคิดเขานอกลู่นอกทางวอกแวกไปหาคุณน่ะ เขาพยายามนะ ในเวลาทำงานก็อยากมีสมาธิ แต่คุณก็ยังเนี่ยเห็นไหมคุณก็ยังมารบกวนใจเขาอยู่เนี่ย ภาพคุณลอยมาอะไรประมาณนี้ แต่นั่นแหละค่ะ เขาเป็นคนทำงานเก่ง เขาก็พยายามที่จะกลับเข้ามาใน เอ่อ เขาเรียกว่าสถานะที่แท้จริงของเขาในขณะที่ทำงานได้แหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแวบๆบ้าง อ่ะ และยังไงความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ ไพ่บอกราชาเหรียญจะเกิดความมั่นคงนะ เพราะคุณคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขามากๆ ความรักที่มั่นคงนั่นเองนะคะ อ่า เขาได้ตัดสินใจแล้ว คุณคือพลังงานดีๆที่มาเติมเต็มให้กับเขา มันมีความรู้สึกแบบมันกระปี้กระเป๋าอะ เออ ไพ่ใบนี้ action ของ Page of Swords นะ และยังไงอีก โอ้โห พลังงานไพ่ ดูดู เห็นไหมคะ คือเขาเรียกว่ามัน มันรุ่มร้อน มันเร่งเร้าอารมณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ทะเยอทะยานแบบที่อยากจะเจอ ที่อยากที่จะมอบความรัก มอบความสุขให้กับคุณมากๆ แบบให้คุณพึงพอใจอ่ะ ไพ่ใบนี้คือไฟมันเผาผลาญความรัก โอ้โห อาจารย์จะพูดยังไงดีอ่ะ จริง มันเป็นไพ่ ไพ่เดทก็จริงนะ แต่เดทชุดนี้จะแปลเสียไม่ได้นะ มันเรียกว่าพลังงานมันเอ่อล้นในเรื่องของความรัก แล้วเขาเนี่ย ดูดิ พลังงานที่จะอยากที่เจอคุณมาก เออ อย่างนั้นแหละนะ ขอไพ่สรุปกันละกันนะ สรุป สรุปเป็นยังไงต่อ สรุปมาหาคุณจริงๆ ถ้าเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็น่าจะวิดีโอคอลคุยกับคุณนะ อ่า ไพ่ The Moon เพราะทนคิดถึงไม่ได้แล้ว เออ นะคะ ฝันถึงคุณทุกวันทุกคืนน่ะ The Moon น่ะ เหงาโดดเดี่ยว คิดถึงคุณมากนะ อืม จริงๆนะ พวกคุณเป็นพลังของความมีคู่ อาจารย์เห็นราชาเหรียญออกมา ตอนแรกอยู่ไหนเอ่ย อืม อ่า นี่ไง พลังความเป็นคู่นะ จงมั่นใจนะ พลังความเป็นคู่ขึ้นมาหลายใบในดวงคุณ เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นราชาเหรียญ ราชินีเหรียญ สิบถ้วย อ่า Lover อ่า นะคะ พลังความเป็นคู่เยอะมาก เออ นี่ แล้วจะไม่มั่นใจว่าเขาเป็นคู่คุณได้ยังไง คนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ มีโอกาสมีความสุขนะคะ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์แบบรวดเร็วรุ่มร้อนแบบไพ่ใบนี้แหละนะ น้อมรับไลค์แชร์ ขอให้ไพ่เกิดความสำเร็จเร็ววัน ความสุขเป็นของคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านรับไปได้เลยค่ะ